ก็สวัสดีทุกท่านทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมมาดูเกม Dream League นะครับเกมนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าผมจะมาลองตั้งปุ่ม test ดูนะครับว่ามันยังเหมือนเดิมไหมใน Dream League 2024 นะครับก็เกมนี้ไม่ได้ใช้ skill อะไรเยอะนะครับแค่กดปุ่มมันก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่เล่นแล้วถนัดนะผมว่าเกมนี้ตอบโจทย์กับจอยมากสุดแล้วนะครับก่อนอื่นให้เราไปเปิดแอปพลิเคชัน Shooting Plus V3 ขึ้นมานะครับจากนั้นรอจนกว่าตัวจอยจะ Connect กับแอปนะครับพอจอย Connect เสร็จแล้วนะครับพับจอลงไปที่ตัวเกมนะครับแล้วก็กดเข้าสักแมตช์หนึ่งกดที่ปุ่ม Start ขึ้นมานะครับปุ่ม Start ของจอยนะกดขึ้นมาก็ตอนนี้มันอยู่ที่เกม eFootball นะครับที่ผมตั้งไว้ผมจะเลือกเป็นเมนูอื่นนะผมจะเลือกเป็นเมนูของเกม PUBG Mobile แล้วกันนะครับจะเป็น Home Left นะครับเสร็จแล้วให้เรากดคำว่าใหม่นะกดคำว่าใหม่แล้วนะครับในส่วนของ Analog ซ้ายมันจะอยู่ที่ Center ลาก Analog ซ้ายมานะครับวางที่ปุ่มบังคับทิศทางจากนั้นกดเข้าไปสามารถเพิ่มหรือลดรัศมีก็ได้นะครับแล้วแต่เราต้องการเลยต่อไปกดตกลงนะครับจากนั้นให้เรากดปุ่มที่จอยนะครับเราต้องการปุ่มตัวไหนมาวางที่ปุ่ม Action นะครับปุ่ม Action จะเป็นปุ่มพวกนี้นะครับผมจะใช้ในส่วนของ RB นะครับ RB ตัวนี้มาวางที่ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้มี speed ไหมมันก็จะมีในส่วนของ Switch Player นะครับผมจะใช้เป็น LB อีกปุ่มหนึ่งมาวางที่ Switch Player นะครับ สไลด์ปุ่มสไลด์ผมจะใช้เป็น ปุ่ม X นะครับ แล้วก็ส่งสั้นจะใช้เป็น A นะครับส่งสั้นนะครับเป็น A ต้องดูรูปเกมก่อนนะส่งไกลกับปุ่มนี้ก็น่าจะได้อยู่ตอนนี้หาปุ่มยิงไม่เจอนะเดี๋ยวผมจะตั้งในส่วนของปุ่ม next game ก่อน D-pad ซ้ายนะวางตรงนี้ D-pad ขวานะครับวางฝั่งนี้เลยจะวางแบบไปกลับนะครับจากนั้นลองกดบันทึกดูกดตกลงส่งสั้นนะ นี่ switch play มันไม่มีปุ่ม speed ครับเกมนี้หรือผมไม่รู้เหมือนกันไม่รู้ปุ่มยิงตัวไหนอะ <laughs> ปุ่มสไลด์ปุ่มยิงคิดว่าน่าจะเป็นปุ่ม B นะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งที่ปุ่ม B ดูก่อนนะครับปุ่มยิง ส่งไกล เดี๋ยวผมจะลาก B มาวางไว้ตรงนี้ก่อนอยากรู้ว่าจะเป็นปุ่มไหนแล้วก็ Y มาวางไว้ปุ่มบนนะในกรณีแทงบอลอีก2ปุ่มนะครับก็จะเป็น L3 แล้วก็ R3 นะครับจากนั้นกดบันทึก L3 กลับ หมดเวลาจะใส่กันนะเกมนี้รุนแรงเกินนะเมื่อกี้ผมก็เพิ่งโดนใบแดงมาปุ่มไม่ตรงนะลากให้ตรงแล้วกันก็จะประมาณนี้นะในส่วนของใครที่เล่น Dream League ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะครับแต่ปุ่มมันไม่ได้โยกไปไหนนะครับปุ่มมันก็คือกดตัวไหนก็ได้ตัวนั้นนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ในสำหรับเกม Dream League ถือว่าง่ายง่ายกว่าเกมฟุตบอลที่เคยเล่นมาพวก FC Mobile พวก eFootball เงี้ยถือว่าง่ายกว่านะครับแต่ว่าปุ่ม speed เข้าบอลไม่มีนะหรือผมไม่รู้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะลองดูแล้วกันนะก็จะประมาณนี้นะในส่วนของการตั้งค่าจอยเล่น Dream League ครับก็ถือว่าตั้งปุ่มง่ายดีนะครับไม่ต้องตั้งเพื่อจะชิปเพื่อจะยกอะไรมากมายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านคนที่เข้ามารับชมด้วยแล้วกันนะครับผมหากมีคำพูดใดที่อาจจะฟังไม่เข้าหูนะครับมีภาพที่ดูไม่เข้าตาต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยสำหรับวิดีโอนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ